ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออูพนิดาสุวรรณวงศ์นะคะ วันนี้เรียนรู้อยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยที่เข้ามาสู่การเรียนรู้ใน On Base ของเรา ปัจจุบันนะคะ ก็ทำธุรกิจ Amway เป็นอาชีพ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานประจำนะคะ ก็ทำอยู่ประมาณ 3 ปีนะคะ ก็เริ่มไม่โอเคนะคะ แล้วก็เปิดใจเข้าสู่ธุรกิจ Amway จริงๆแล้วเหมือนหลายๆคนเลยนะคะ ประทับใจในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของ Amway นะคะ วันนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าดีนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสที่เราสามารถมาสร้างธุรกิจได้ เข้าเรียนรู้เข้าสู่ระบบการเรียนรู้แล้วมาฟัง Biz Plan Biz Model ทำให้เราเห็นเลยว่าวันเนี้ยปลายทางชีวิตที่เราต้องการนะคะ มันอยู่ในธุรกิจ Amway นะคะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็เป็นจุดเปิดใจที่ทำให้ตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจ Amway นะคะ เดี๋ยวขอแชร์ผ่านสไลด์เลยก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองเปิดใจนะคะ เพราะเมื่อก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ของท้องตลาด แค่ใช้โฟมล้างหน้า เมื่อก่อนไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะ แต่เรามีความรู้สึกว่าวันเนี้ยเราออกไปข้างนอก เราก็เจอกับฝุ่นละอองอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็การที่เราทาแป้งมันก็มีผลกับใบหน้าของเรา เราต้องล้างทำความสะอาดนะให้ดีตัวเองนะคะ ส่วนใหญ่อันดับแรกเลยจะเลือกในผลิตภัณฑ์การดูแลก็คือทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะคะ ใช้ของท้องตลาดก็คือแพ้เป็นผื่นแดงบนใบหน้าก็เลยหยุดใช้ แล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่ามาโดยตลอด พอมาเจอ Artistry ของ Amway นะคะ ก็เริ่มต้นใช้ตั้งแต่ชุดพื้นฐานนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจ เพราะตอนนั้นเป็นคนที่มีผิวหน้าค่อนข้างไปในทางแห้ง แล้วก็เริ่มที่จะมีฝ้ากระ เพราะเขาบอกว่าคนผิวแห้งหน้าขาดความชุ่มชื้นนะคะ มีโอกาสเป็นฝ้ากระ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ Artistry ก็ได้ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากเริ่มมีฝ้ากระสีผิวไม่สม่ำเสมอผิวหมองคล้ำ พอเราใช้ผลิตภัณฑ์ Artistry เรารู้สึกว่าเราประทับใจนะคะ ก็ใช้มาตลอดเลย ก็หลายปีแล้วที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Artistry แล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะมาคุยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ Artistry Signature Select Mask นะคะ พูดถึงตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าในประเทศไทยอันนี้ตั้งแต่ปี 2018 นะคะ ปัจจุบันก็ 2022 แล้วนะ มูลค่าการตลาดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี ทุกปี เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง การดูแลผิวหน้าเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆ คนไปทำงาน คนอยู่บ้านหรือจะไปไหนนะคะ ก็ยังต้องดูแลผิวหน้า ก็คือยังต้องคงใช้สกินแคร์นะคะ ไม่ว่าจะกลุ่มไหน แล้วเรามาดูนะคะ การตลาดผลิตภัณฑ์ปัจจุบันที่เติบโตอย่างมากกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Makeup Remover นะคะ ก็คือในขั้นตอนของการล้างทำความสะอาด ก็คือดูแลตั้งแต่ทำความสะอาดเลย ก็เหมือนตัวเองนะคะ เข้ามาแรกๆเราก็มองหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดบนใบหน้านะคะ อย่างที่2 มาร์คบำรุงผิวหน้า ซึ่งโตมากๆ ปี 2018 โตถึง 24% เลย มากกว่าการเติบโตของการตลาดถึง 3 เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจของเราได้เลย แล้ววันนี้ทำไมต้องเป็นแบรนด์ Artistry นะคะ Artistry นะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางพรีเมียมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ก็ที่มาโดยองค์กรกลาง Euro Monitor นะคะ เป็นผู้ที่สำรวจ และวันนี้นะคะ Artistry ก็มีหัวใจหลักของแบรนด์ก็คือ Living Beauty รวบรวมความงามผสานกับธรรมชาติ Infused with Nature ก็ Perfect by Science นะคะ ก็คือสมบูรณ์แบบด้วยวิทยาศาสตร์ แล้วก็ Personal Life for You คิดค้นสูตรเฉพาะเพื่อคุณนะคะ เรามาดูอย่างแรก Infused with Nature ก็คือผสมผสานกับธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะคอยสืบเสาะและค้นหาส่วนผสมจากธรรมชาติทั่วโลกเลย ซึ่งเราจะเห็นส่วนผสมจากธรรมชาติ ส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ Artistry ของเราอ่ะก็มาจากฟาร์มนิวทริไลท์นะแล้วก็ส่วนผสมที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นหาทั่วโลกเลยนะคะซึ่งมารวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะ อย่างที่สองการผลิตสมบูรณ์แบบด้วยวิทยาศาสตร์ ซึ่ง Amway นะคะก็มีพันธสัญญาว่าวันเนี้ยเราคัดเลือกส่วนที่ดีที่สุดของพืชที่ดีที่สุด แล้วก็นำไปผ่านกระบวนการผลิตที่ดีที่สุด เพื่อสุขภาพผิวที่ดีของผู้บริโภคทำให้ผู้บริโภคได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาที่ผู้บริโภคต้องการได้ นอกจากนี้นะคะในการหาส่วนผสมใหม่ๆ เราทดสอบพืชถึง 13 กลุ่มเลยนะคะนักวิทยาศาสตร์เป็นคนทดสอบแล้วก็ทำการวิจัยพืชถึง 13 กลุ่มที่แตกต่างกันเพื่อเช็คหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วก็มีห้องสมุดเก็บพืชพันธุ์ธรรมชาติสำหรับผลิตเป็นส่วนผสมมากกว่า 1,300 ชนิด แล้วก็มีการทดสอบเพื่อค้นหาส่วนผสมที่ดีที่สุดถึง 10,000 ครั้งต่อปี ถ้าเราเฉลี่ยแล้วนะคะนักวิทยาศาสตร์จะทำการทดสอบเพื่อหาส่วนผสมที่ดีที่สุดเนี่ย 27 ครั้งต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แล้วก็เครื่องมือในศูนย์วิจัยค้นคว้าและพัฒนาและเทคโนโลยีลิขสิทธิ์ของ Artistry เราจะเห็นนะคะว่าวันนี้ลิขสิทธิ์เยอะแยะมากมายที่นักวิทยาศาสตร์ใน Artistry ได้ค้นพบแล้วก็วิจัยก็จดเป็นลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น A2G นะคะซึ่งอยู่ในผลิตภัณฑ์ Ideal Radiant นะคะ Vita C Complex ก็คืออยู่ในวิตามิน C HA ที่เราหลายๆคนประทับใจ ขั้นตอนที่3นะคะ Personal Life for You คิดค้นสูตรเฉพาะคุณสินค้าตรงกับความต้องการและตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการแก้ปัญหาผิวได้อย่างตรงจุด วันนี้แน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่แต่ละคนก็จะมีปัญหาผิวเนี่ยหลายปัญหานะ ไม่ใช่ปัญหาเดียวแน่นอนนะคะ Artistry Signature Select Mask ตัวนี้นะคะ เหมือนอย่างที่บอกนะวันนี้แต่ละคนก็มีหลายปัญหา ตัวผลิตภัณฑ์ Artistry Signature Select Mask สามารถแก้หลายปัญหาได้ในขั้นตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะกล่าวในรายละเอียดต่อไปนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะก็คือ Health and Beauty ส่วนผสมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เป็นส่วนผสมออร์แกนิกจากฟาร์มนิวทริไลท์ก็คือจากธรรมชาติ แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งหมด 5 สูตรด้วยกันนะคะกระปุก ซึ่งแต่ละกระปุกก็มีเนื้อสัมผัสที่หลากหลาย แล้วก็กลิ่นก็แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้นะคะ อย่างที่บอกเพราะผิวหน้าเราไม่ได้มีแค่ปัญหาเดียว เดี๋ยวเรามาดูผ่านวิดีโอนะคะ ว่าวันนี้ปัญหาผิวหน้าเราแต่ละปัญหานะคะมันเกิดมาจากอะไรนะคะ
ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความกังวลเรื่องปัญหาผิวที่แตกต่างกันออกไป เมื่ออายุมากขึ้น หรือผิวต้องเผชิญกับมลภาวะต่างๆ จะทำให้เกิดปัญหาผิวที่เรียกรวมๆว่าผิวเสื่อม Artistry จึงคิดค้นเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาผิวเหล่านี้ แต่ก่อนอื่นผมจะเล่าให้ฟังว่าปัญหาผิวแต่ละชนิดนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง ปัญหาผิวเสื่อมเกิดขึ้นได้จาก2ปัจจัยหลัก จากปัจจัยภายในเช่น การอักเสบสะสมเป็นเวลานาน ผิวผลิตคอลลาเจน อิลาสติน และซีบัมได้น้อยลง จากปัจจัยภายนอกเช่น แสงแดดและมลภาวะต่างๆ ผิวหนังชั้นนอกสุดนั้นเรียกว่า epidermis หรือหนังกำพร้า ประกอบด้วยหนังชั้น stratum corneum หรือหนังกำพร้าชั้นนอกซึ่งอยู่บนสุด ถัดลงไปจะพบกับ tight junction หรือรอยต่อระหว่างเซลล์กับ aquaporin ซึ่งเป็นช่องทางส่งผ่านน้ำ โดย tight junction จะทำงานร่วมกับลิพิดหรือไขมันตามธรรมชาติในชั้น stratum corneum สร้างเป็นเกราะป้องกันไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิว และไม่ให้สิ่งสกปรกต่างๆผ่านเข้าสู่ร่างกาย ปัญหาผิวขาดน้ำเกิดจาก aquaporin ทำงานผิดปกติ tight junction ที่เคยอยู่ชิดกันแยกออกจากกัน หรือเกิดจากการสูญเสียลิพิดตามธรรมชาติที่เคลือบผิวในชั้น stratum corneum ลึกลงไปในชั้นหนังกำพร้าจะมีเซลล์เมลาโนไซต์ซึ่งทำหน้าที่ผลิตเม็ดสีเมลานินที่ปกป้องผิวจากรังสีอุลตราไวโอเลต เมื่อผิวถูกทำร้ายด้วยมลภาวะหรืออายุที่มากขึ้นทำให้เซลล์เมลาโนไซต์ผลิตเมลานินมากเกินไปและยังกระจายขึ้นไปยังผิวชั้นบนทำให้ผิวหมองคล้ำขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้อายุที่มากขึ้นยังทำให้ช่องรอยต่อระหว่างชั้นหนังแท้กับชั้นหนังกำพร้าหรือ DEJ หย่อนยานเป็นสาเหตุทำให้เกิดจุดด่างดำจากอายุซึ่งสะสมในชั้นที่ลึกจนเข้มขึ้นทำให้เห็นได้ชัดบนผิวถัดลงมาคือผิวชั้นเดอร์มิสหรือชั้นหนังแท้ในชั้นนี้จะพบเซลล์ไฟโบรบลาสต์ที่ทำหน้าที่สร้างเส้นใยคอลลาเจนและอิลาสตินซึ่งช่วยให้ผิวกระชับและมีความยืดหยุ่น เมื่อผิวถูกทำร้ายด้วยมลภาวะหรืออายุที่มากขึ้นเซลล์ไฟโบรบลาสต์จะทำงานน้อยลงและปล่อยเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ทำลายคอลลาเจนและอิลาสติน เมื่อจำนวนของเส้นใยคอลลาเจนและอิลาสตินลดลงจึงเป็นสาเหตุให้เกิดริ้วรอยส่วนล่างสุดของชั้นผิวคือไฮโปเดอร์มิสหรือชั้นไขมันซึ่งมีเซลล์ไขมันที่เพิ่มความเอิบอิ่มให้กับผิว เมื่อผิวถูกทำร้ายด้วยมลภาวะหรืออายุที่มากขึ้นเซลล์ไขมันจะหดตัวประกอบกับเส้นใยคอลลาเจนและอิลาสตินลดลงจะเป็นสาเหตุให้ผิวหย่อนคล้อยไม่กระชับ ในชั้นหนังแท้ยังประกอบด้วยต่อมไขมันที่เชื่อมกับรูขุมขน ปัญหารูขุมขนของวัยรุ่นเกิดจากต่อมไขมันผลิตซีบัมออกมามากเกินไปทำให้เกิดความมันส่วนเกินบนใบหน้าและรูขุมขนกว้าง ส่วนปัญหารูขุมขนของผู้ที่มีอายุมากต่อมไขมันใต้รูขุมขนจะหดตัวส่งผลให้ผลิตซีบัมน้อยลงแต่โครงสร้างผิวหย่อนคล้อยจึงส่งผลให้รูขุมขนมีขนาดกว้างขึ้น โดยสรุปคือผิวที่ถูกทำร้ายสะสมทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอกเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาผิวหลักๆคือผิวขาดน้ำมีริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยรูขุมขนกว้างและปัญหาจุดด่างดำ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาผิวเสื่อมเหล่านี้คุณก็ควรเริ่มมองหาสกินแคร์ที่มีเทคโนโลยีดีๆที่ช่วยป้องกันและจัดการกับปัญหาผิวเหล่านี้นะครับ
ก็จะเห็นว่าวันนี้ปัญหาผิวที่เราเป็นแต่ละปัญหาผิวเกิดจากอะไรนะคะซึ่งเราจะเห็นเลยนะว่าแต่ละคนก็จะมีปัญหาผิวเนี่ยส่วนใหญ่เกิน1ปัญหาผิวแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนกว้างริ้วรอยผิวไม่กระชับผิวหย่อนคล้อยจุดด่างดำผิวขาดน้ำนะคะเหมือนที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะทำให้เราเห็นนะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะทีนี้เรามาดูแต่ละโซนบนใบหน้าของเรามักจะพบปัญหาผิวอะไรบ้างเริ่มต้นก็คือในบริเวณของหน้าผากปัญหาผิวที่เราเจอบ่อยส่วนใหญ่นะคะก็ริ้วรอยบางคนชอบขมวดคิ้วนะเครียดทำหน้าคิดอะไรไม่ออกบางครั้งนะก็ทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้นะผิวไม่เรียบเนียนถ้าเป็นวัยรุ่นก็อาจจะมีความมันบริเวณหน้าผากได้นะคะแล้วก็บริเวณทีโซนบนใบหน้าของเรานะคะปัญหาผิวที่พบบ่อยก็คือน้ำมันส่วนเกินบริเวณทีโซนเป็นรูปตัวทีตั้งแต่หน้าผากแล้วก็ลากลงมาบริเวณจมูกตรงเนี้ยหลายคนจะเห็นว่า ผิวบริเวณส่วนนี้มีความมัน มันก็เกิดจากน้ำมันส่วนเกิน ซีบัมผิวดูมันเงา ก็รูขุมขนกว้าง ส่วนบริเวณใต้ดวงตา ปัญหาผิวที่พบบ่อยก็คือ ผิวแห้ง มีริ้วรอย มีรอยคล้ำใต้ตา มีลักษณะหมองคล้ำนะคะ แล้วก็โซนบริเวณแก้มหรือคาง หรือที่เขาเรียกว่าร่องน้ำหมาก ปัญหาผิวที่พบบ่อยก็คือ ผิวมีความแห้ง เซลล์ผิวที่ตายแล้ว ร่องแก้ม ผิวหย่อนคล้อย ผิวไม่เรียบเนียนนะคะ แล้วก็แนวกรามหรือ V zone มีความแห้งหรือว่าผิวหย่อนคล้อย ซึ่งบางครั้งอายุที่เพิ่มมากขึ้น มันทำให้เรามีปัญหาผิวตามบริเวณต่างๆเหล่านี้นะคะ หลายปัญหาเลยทีเดียวนะคะ พูดถึงผลิตภัณฑ์ Artistry Signature Select Mask Mask มี 3 ประเภทหลักๆ ดังนี้นะคะ ก็คือ Clay Mask Clay Mask ตัวนี้ก็จะเป็นมาสก์แบบโคลนที่ช่วยทำความสะอาดผิวแบบล้ำลึก โดยใช้พลังธรรมชาติของดินเหนียวหรือโคลนในการดึงเอาสิ่งสกปรกบนใบหน้าออกมา ซึ่งเป็น clay ที่ดีที่สุดเลยนะคะ จะมีคุณประโยชน์ในการดูดซับและขจัดน้ำมันออกจากผิวทำให้รูขุมขนแลดูลดเลือนลงได้นะคะ อย่างที่2 Renewing Mask เป็นมาสก์แบบขัดเพื่อช่วยผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว ก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อสครับนะคะ แล้วก็มีเมล็ดพืชไปจนถึงผลึกน้ำตาล จะทำให้เราดูแล้วเหมือนเผยผิวใหม่ แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใส ทำให้ผิวเราดูมีออร่านะคะ มาสก์แบบที่ 3 ก็คือ Infusing Mask นะคะ มาสก์ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวแบบเข้มข้นเลยนะคะ จะเป็นเนื้อครีม เข้มข้นด้วยสารอาหารและส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิว ซึ่งขณะที่เรามาสก์เนี่ยส่วนผสมจะลงสู่ผิวอย่างเต็มที่จะห่อหุ้มผิวคล้ายรังไหมนะคะ ทำให้สารที่มีประโยชน์ในตัวมาสก์เนี่ยถูกดูดซึมลงไปยังผิวชั้นบน ซึ่งจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เรามาดูผลิตภัณฑ์ Artistry Signature Select Mask จะมี 5 สีด้วยกันนะคะ เหมือนที่หลายๆ คนก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ สีเหลืองเนี่ยก็คือจะจัดอยู่ในประเภท Clay Mask นะคะ ก็คือที่เรียกว่า Purifying Mask ในกลุ่มของ Renewing Mask ก็จะมี 2 ตัวนะคะ กระปุกสีม่วงที่เราเรียกว่า Polishing Mask กระปุกสีขาวที่เราเรียกว่า Brightening Mask แล้วก็ชนิดที่3นะคะ Mask ชนิดที่ 3 ก็คือ Infusing Mask นะคะ คือกระปุกสีเขียวที่เราเรียกว่า Hydrating Mask กระปุกสีแดงที่เราเรียกว่า Firming Mask นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละตัวนะคะ Purifying Mask จะช่วยทำความสะอาดผิวที่อย่างล้ำลึก ขจัดน้ำมันส่วนเกินจากชั้นบนสุดของผิว แล้วก็ช่วยควบคุมระดับความมันบนผิว ทำให้ผิวเนี่ยสะอาด เมื่อเปิดกระปุกนะคะ แล้วเราได้ดมกลิ่นผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะได้กลิ่นพวกซิตรัสนะคะ ซึ่งกระปุกนี้เหมาะสำหรับคนที่มีผิวมัน คนที่มีผิวแห้งเนี่ยไม่เหมาะนะคะ เพราะว่ามันจะเหมาะสำหรับในการขจัดน้ำมันส่วนเกินบนผิวของเรานะคะ ต่อไปนะคะสีม่วงนะคะกระปุกสีม่วงที่เราเรียกว่า polishing mask นะคะตัวนี้จะเป็นสครับน้ำตาลช่วยในเรื่องของการขัดผิวได้อย่างอ่อนโยนเลยนะคะแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มเรียบเนียนทำให้เปล่งประกายดูผิวมีสุขภาพดีนะคะแล้วก็ผนึกน้ำตาลเนี่ยธรรมชาตินะคะมีความอ่อนโยนนะคะแล้วก็ช่วยขจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพและก็ความหมองคล้ำที่ทำให้ผิวไม่สม่ำเสมอออกนะคะ ผลึกน้ำตาลที่มีขนาดแตกต่างกันถูกผสมเข้าด้วยกันเพื่อให้ได้ถึงความหมดจดและเรียบเนียนซึ่งจะมีกลิ่นหอมของ blackcurrant ผลิตภัณฑ์กระปุกสีเหลืองเมื่อกี้นะคะเราสามารถลงมาร์กได้ขณะที่หน้าเราแห้งเลยนะคะใช้ได้เลยนะคะแต่ตัว polishing mask ตัวนี้นะคะหน้าเราต้องเหมือนมีน้ำเข้าไปก่อนนะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้ก็ค่อยๆสครับผลึกน้ำตาลนี้ก็จะค่อยๆละลายซึ่งบางครั้งเราอาจจะเอะใจว่าเอ๊ะแล้วกระปุกสีขาวอาจจะเคยได้ยินว่ามันก็ช่วยเรื่องสครับด้วยนะมันก็มีความแตกต่างกันถ้าเปรียบเทียบเม็ดสครับเม็ดบีดในปริมาณ 100% นะคะ กระปุกสีม่วงที่เราเรียกว่า polishing mask เนี่ยมีเม็ดบีดประมาณ 90% ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการสครับผิวมากกว่านะมีปริมาณเม็ดบีดมากกว่านะคะ ตัวเนี้ยกระปุกสีขาวที่เรียกว่า brightening mask ก็จะมีส่วนผสมของสารสกัดจากเมล็ดเชียสีขาวซึ่งมาจากฟาร์มออร์แกนิกนิวทริไลท์นะคะแล้วก็มีส่วนผสมของลูฟาธรรมชาติและโจโจบานะคะก็จะช่วยในเรื่องของการขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพฟื้นบำรุงผิวเผยให้เห็นผิวใหม่ที่สว่างสดใสกว่าเดิมนะคะ เม็ดสครับเปรียบเทียบในปริมาณ 100% ใน brightening mask เนี่ยจะมีเม็ดสครับอยู่แค่ 40-50% นะคะแล้วก็ความหนาแน่นของเม็ดสครับก็แตกต่างกันมันจะไม่ละลายเหมือนกระปุกสีม่วงถ้าใครที่เคยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะก็จะรู้สึกได้นะคะว่าถ้าเป็นเม็ดสีม่วงมันจะละลายเลยนะคะแต่ว่ากระปุกสีขาวเนี่ยมันไม่ละลายได้เท่ากับกระปุกสีม่วงนะคะ เอ๊ะแล้วเราจะเลือกใช้กระปุกสีม่วงหรือสีขาวดีถ้าเราต้องการสครับจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์นะคะถ้าเราต้องการสครับผิวหน้าทั่วไปนะคะก็ใช้กระปุกสีม่วงได้เลยแต่ถ้าเราต้องการสครับแล้วเน้นความกระจ่างใสด้วยก็สามารถใช้กระปุกสีขาวได้เลยนะคะที่เราเรียกว่า brightening mask นะคะ ถัดไปนะคะกระปุกสีเขียว hydrating mask ก็จะเป็นมาสก์เนื้อครีมสูตรเข้มข้นทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นฟื้นบำรุงผิวให้กลับมาชุ่มชื้นและดูสดชื่นนะคะบางครั้งคนที่มีปัญหาผิวแห้งก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเพราะมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะมีส่วนผสมของไลโปโซมชนิดพิเศษที่ช่วยมอบความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ hyaluronic acid จึงสามารถดูดซึมน้ำและกักเก็บน้ำไว้ใต้ผิวหนังได้นะคะมาร์กตัวนี้จะช่วยฟื้นบำรุงผิวจากปัจจัยภายนอกเช่นมลพิษทางอากาศลมตลอดจนอากาศแห้งบนเครื่องบินก็ห้องแอร์ที่สามารถสร้างความระคายเคืองต่อผิวได้ทำให้ผิวเรียบเนียนลื่นขึ้นช่วยรักษาความชุ่มชื้นไว้ได้ด้วยเพราะมันมี hyaluronic acid ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ ก็จะมีส่วนผสมของชาเขียว หลายๆคนเปิดมานะคะน่าใช้มาก บางคนก็อาจจะมองเหมือนสังขยาเลย บางคนก็มองเหมือนชาเขียวปั่น ดูแล้วก็น่ากินแต่กินไม่ได้นะคะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Firming Mask นะคะ มาสก์ตัวนี้นะคะจะมีลักษณะเนื้อเจลใสสีแดง แรกๆเราเปิดกระปุกปุ๊บเราจะเห็นนะคะเป็นเนื้อเจลใสสีแดง แต่เมื่อเราสัมผัสบนใบหน้าแล้ว สักระยะหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวๆ แล้วก็จะรู้สึกอุ่นขึ้น แสดงว่าครีมกำลังเข้าไปปรับสภาพแล้วก็กำลังทำงาน ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ firm หรือว่ายกกระชับผิว ก็ส่วนผสมที่สำคัญก็คือสารสกัดจากทับทิมก็มาจากออร์แกนิกฟาร์มนิวทรีไลท์ร่วมเทคโนโลยีครีมสูตรร้อนนะคะ แรกๆที่เราลงเราจะมีความรู้สึกว่ามันร้อนก็คือครีมกำลังจะทำงาน ใช้แล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์เรารู้สึกว่าหน้าเรามัน firm ขึ้น แล้วก็กระชับขึ้นนะคะ ก็ได้ใช้ทั้ง 5 ตัวแล้วนะคะ ก็ สัมผัสถึงเนื้อครีมนะสัมผัสถึงผลหลังจากการใช้ครั้งแรกก็รู้สึกได้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราเลือกมาร์กอย่างไรดีนะ บางท่านอาจจะ เอ๊ะแล้วเราจะเลือกสูตรไหนดี จริงๆแล้วนะคะ สูตรสีเหลืองแล้วก็สีม่วง สีเหลือง purifying สีม่วงก็ polishing นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดผิว แต่ถ้าเราจะดูแลในเรื่องของการบำรุงผิวนะก็จะเป็นมาร์คบำรุงผิวแบบสูตรเข้มข้นเนื้อครีม ก็คือจะเป็นกระปุกสีเขียวที่เราเรียกว่า hydrating mask แล้วก็กระปุกสีแดงที่เราเรียกว่า firming mask ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำความสะอาดหรือบำรุงผิวนะคะ ทีนี้นะคะการทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวกระปุกสีขาวเนี่ย brightening mask เนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลย ก็คือเราสามารถทำการสครับได้ หรือเราจะมาร์กก็ได้ก็คือ 2 in 1 เลย ถ้าเราใช้เป็นสครับหมายความว่าทามาร์กแล้วเราก็ขัดวนให้ทั่วใบหน้าแล้วล้างออกให้สะอาด แต่ถ้าเราใช้เป็นตัวมาร์กหน้านะคะ ก็เอาผลิตภัณฑ์นะคะทาทั่วใบหน้า แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 7-10 นาที 10 นาทีไปเลยก็ได้ แล้วก็ล้างออกเลยนะคะไม่ต้องขัดวนนะคะก็คือเป็นการมาร์กใช้แล้วก็คือน่าจะกระจ่างใสดูมีออร่านะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ ผลิตภัณฑ์ 3 ตัวนี้นะคะ Purifying Polishing Scrub แล้วก็ Brightening นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้มาร์กก็คือไม่ให้ใช้ในกลุ่มทำความสะอาดผิวในวันเดียวกัน ยกเว้นเราทำ multi masking ซึ่งจะใช้แต่ละโซนของใบหน้า หมายความว่าในวันนั้นน่ะถ้าเรามาร์กที่หน้าผากอาจจะเป็นสีเหลืองมาร์กที่แก้มอาจจะเป็นสีม่วงมาร์กที่คางอาจจะเป็นสีขาวแบบนั้นน่ะ ทำได้นะคะแต่ถ้าเราจะใช้แต่ละตัวเลยในวันเดียวกันมาร์กตัวเดียวบนใบหน้าในวันเดียวกันก็คือทำไม่ได้นะคะ ทีนี้นะคะสร้างสรรค์มาร์คสูตรเฉพาะสำหรับคุณนะขั้นตอนการทำ multi masking ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยในแต่ละจุดบนใบหน้าของเรา ขั้นตอนของมันก็คือเราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วก็อาจจะนวดหน้าเพื่อผ่อนคลายด้วย creamy massage เพิ่มการไหลเวียนของเลือดบนใบหน้านะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยขั้นตอนของการทำ multi masking เรามีปัญหาผิวบริเวณไหนบนผิวหน้าเรา เราก็สามารถเลือกผลิตภัณฑ์ Artistry Signature Select Mask ให้ตรงกับปัญหาผิวแต่ละจุดบนใบหน้าของเรานะคะ แล้วเราก็ทำการ multi masking ได้เลยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนถัดไปก็คือบำรุงผิว ทีนี้นะอันนี้ก็เป็นของ Artistry ที่เขาคิดสูตรขึ้นมานะคะสูตรผสมหนึ่งนะคะวันนี้ถ้าเราต้องการให้ผิวใสแลดูกระชับ The Firm Believer เราก็สามารถใช้ 3 ตัว Polishing Mask Firming Mask Brightening Mask บนใบหน้าของเราแต่ละจุดนะคะ ถ้าเราต้องการออกไปปาร์ตี้ออกไปดินเนอร์กับคนพิเศษในคืนพิเศษนะคะ เราก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ 3 ตัวนี้นะคะ Polishing Mask Hydrating Mask แล้วก็ Brightening Mask แต่ละจุดบนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็สูตรผสมที่ 3 อวดผิวเปล่งประกาย ก็ใช้ 4 สูตร Polishing Mask Firming Mask Hydrating Mask แล้วก็ Brightening Mask นะคะ สูตรที่ 4 เสมือนผิวกำเนิดใหม่ก็ 3 ตัว Purifying Mask Firming Mask แล้วก็ Brightening Mask ก็ลงแต่ละจุดบนใบหน้าของเรา ทีนี้เรามาดูวิดีโอเกี่ยวกับ Artistry Signature Select Mask นะคะ
Every day our skin changes and is exposed to harsh conditions and an unpredictable environment. There is a path to healthy looking skin. Introducing Artistry Signature Select Masks, designed to help you rediscover healthy looking skin. By sourcing from our Nutrilite farms, The Answer combines botanical ingredients with Artistry skincare technology. Masks that hydrate, masks that purify and deep cleanse pores, masks that brighten and revitalize, masks that tighten and firm skin, masks that polish. Infused with nature, perfected by science, personalized for you. Artistry Signature Select Masks.
ก็สรุปนะคะว่าแต่ละกระปุกช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ก็แล้วแต่นะคะว่าวันเนี้ยเรามีปัญหาผิวในเรื่องอะไรนะคะ ก็เป็นการคิดค้นสูตรเฉพาะเพื่อคุณนะคะ ถ้าเรามีปัญหาเหมือนเราอยากเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เราสามารถเลือกกระปุกสีเขียวได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้ใบหน้าของเราดูกระชับก็เป็นกระปุกสีแดง ถ้าเราเน้นเรื่องความกระจ่างใสก็กระปุกสีขาว นะคะถ้าเราเน้นทำความสะอาดแบบล้ำลึกขจัดความมันแล้วก็ทำให้รูขุมขนลดเลือนลงก็กระปุกสีม่วงนะคะถ้าช่วยสครับเซลล์ผิวก็คือกระปุกสีม่วงก็ครบ5กระปุกนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีแอปที่เราสามารถแอปมาบนมือถือได้เลยแอป Artistry Visual Beauty AVB App แอปนี้นะคะก็เป็นฟังก์ชัน Make Up ก็คือเราสามารถแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าเราได้เลยนะว่าเราจะเลือกสีลิปสีตาคิ้วปากแก้มนะคะ สีรองพื้นนะก็ลองเล่นดูแบบไหนเหมาะกับเราเราก็สามารถเลือกได้นะแล้วก็ฟังก์ชันการดูแลผิวสกินแคร์นะเราสามารถถ่ายรูปมันจะบอกรายละเอียดหมดเลยนะคะว่าอายุผิวเราเท่าไหร่แต่ละปัญหาผิวนะคะริ้วรอยความหมองคล้ำอะไรแบบเนี้ยก็จะบอกหมดเลยนะก็จะมีเกี่ยวกับอายุผิวสุขภาพผิวเราแต่ละเรื่องจุดด่างดำริ้วรอยผิวสัมผัสและรอยคล้ำใต้ดวงตานะก็จะมีคะแนนอยู่ก็ลองโหลดแอปดูนะลองมาเล่นดูนะแล้วก็สามารถเก็บข้อมูลเอาไว้ได้ในแต่ละครั้งที่เราทำการทดสอบตรงนี้นะคะเราติดตามการเปลี่ยนแปลงผิวของเราได้อย่างต่อเนื่องเลยแล้วเราสามารถแนะนำเหมือนเราไปเจอใครแบบเนี้ยก็แนะนำแอปนี้ได้เวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ไประยะหนึ่งแล้วเราก็สามารถมาติดตามการเปลี่ยนแปลงผิวของเราได้เลยนะก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าทุกคนก็มีมือถือแล้วมันสามารถโหลดอยู่บนแอปมือถือเราได้เลยวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ Artistry Signature Select Mask คิดค้นสูตรเฉพาะมาเพื่อให้คุณได้ใช้แล้วก็แก้ปัญหาผิวได้ตรงจุดนะคะมีปัญหาผิวเรื่องอะไรกังวลผิวในเรื่องอะไรเราก็สามารถมาร์กหน้าได้นะแล้วก็ หลังจากใช้แล้วก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าผิวหน้าเรานะคะก็ดีขึ้นได้ลองใช้นะคะเมื่อวานก็ใช้ตัวนี้นะคะได้ใช้ polishing scrub ก็หลังจากสครับปุ๊บนะคะหน้ามันชุ่มชื้นนะคะเด้งชุ่มชื้นตื่นเช้ามาหน้าฟูนะคะแล้วก็วันนี้ก็ใช้ตัว brightening mask ทิ้งไว้หลังจากครบ10นาทีก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็พอเรามาแต่งหน้ามันเนียนมากนะคะแล้วก็เครื่องสำอางติดดีมากเลยก็ได้ใช้ทุกสูตรแล้วก็ลองใช้ดูเลือกสูตรไหนก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำการตลาดได้ง่ายนะเพราะว่าพอลงบนใบหน้าปุ๊บล้างออกปุ๊บก็เห็นผลเลยแล้วกระปุกหนึ่งก็ใช้ได้หลายครั้งเลยนะสามารถทำการตลาด Artistry ได้เลยนะแล้วก็อาจจะเป็นจุดเปิดใจของสาวๆหลายคนหนุ่มๆก็ใช้ได้นะปัจจุบันนะผู้ชายก็เริ่มมาดูแลสุขภาพผิวหน้ากันเยอะขึ้นนะคะก็ฝากผลิตภัณฑ์ Artistry Signature Mask ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ